หญ้ามีความสำคัญไม่น้อยกว่าพืชชนิดอื่น หนึ่งคือหญ้าแฝก ลักษณะขึ้นเป็นกอ
รากยาว ดิ่งลึกลงไปในดินได้ถึง สามถึงห้าเมตร
สวัสดีค่ะ พวกวันนี้พวกเราจะพาไปดูหญ้าแฝกของจริงกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เราเจอหญ้าแฝกตรงนี้ค่ะ เราเจอ
อ่า
หญ้า
อันนี้เป็นต้นหญ้าแฝกใช่ไหมคะ ของจริงใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่ะเขาปลูกบริเวณไหนคะ
อืมตรงนี้เลย
บริเวณตรงนี้เลยตรงนี้เป็นเอ่อที่ลาดชันไหมลูก โอ้ชันเนาะเนี่ย เป็นดินชันเลยนะคะ อ่า เหมือนที่เราอ่านมาไหมคะ เหมือนที่เราอ่านจากสารานุกรมไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนเลย
ไม่ตับเยอะเลย
อ่า ใบมันเป็นยังไงลูกลักษณะใบของมันเป็นยังไงโชด
ไว้ครับ
มันเป็นเหมือนใบเลื่อย
เป็นเหมือนใบเลื่อยเลยเหรอไหนครับ
เหมือนต้นตะไคร้ครับ
โอ้เหมือนตะไคร้ใบยาวไหม
ยาวย าวบ้านเลย
ยาวเลย
ยาวกับเข้าผมเลยครับครู
ยาวมากเลยครับ
ใบยาวมาก
เขาปลูกไว้ตรงไหนคะ แถวภูเขา เนินดินสูงเหมือนภูเขาเลยใช่ไหมลูกอ่า
เราจะนำหญ้าแฝดกลับไปดูกันนะคะ
นักเรียนคิดว่าโรงเรียนเรายังมีหญ้าแฝกอยู่บริเวณอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีค่ะ
พาครูไปดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้หญ้าแฝกหรือตะไคร้ลูก
ตะไคร้
<laughs> ตะไคร้เอาไปหาต้นอื่นกัน ตรงไหนคะ ใช่หญ้าแฝกหรือเปล่า อ่า ไปดูกัน อ่า บริเวณนี้มีหญ้าแฝกอยู่เยอะเลยนะคะ
เรามาเปรียบเทียบรากของมันกันค่ะ
อ่า คราวนี้เรามาดูรากหญ้าแฝกนะคะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไงลูก
ใหญ่มากเลย
ใหญ่แล้วก็เป็นไงคะ
ใหญ่โต
ยาวด้วย อ่ะ ขอดูรากของหญ้าชนิดอื่นหน่อยค่ะ อ่า หญ้าชนิดอื่นอยู่ตรงไหนเอ่ยไหน อันนี้คือหญ้าชนิดอื่น เป็นไงรากเป็นไงลูก
เล็กนิดเดียว
นักเรียนทราบไหมคะว่าหญ้าแฝกมีประโยชน์อย่างไร
กันดินถล่ม
กันดิน
น้ำไหลบ่าค่ะ
อ๋อกันน้ำป่าไหลหลากใช่ไหมลูก